อืม
อ่ะทีนี้สตาร์ท week แรกพี่ ไม่แน่ใจว่าพี่รุธคีเหมือนผมหรือเปล่าว่าน้องๆบางทีเนี่ยออกสตาร์ท week แรกเนี่ย มักจะไม่ค่อยเครื่องร้อนพี่ในความคิดผม
อืม ก็เครื่องร้อนไหมเหรอครับ อืม มันก็อยู่ที่ทีมที่เราเจอด้วยนะ
อืม
อืม อย่างเจอ เปิดมาเจอโปแลนด์เลยเนี่ย มันก็
ครับ
<chuckles> เออ เขาก็คงอยากสู้เต็มที่ เขา เขาก็สู้เต็มที่แหละนะ แต่มันก็สู้ไม่ได้จริง ๆ ด้วย ด้วยขีดความสามารถของผู้เล่น ด้วยคุณภาพของทีม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยกลาย
ครับ
มัน มันก็ มันก็นั่นแหละก็ตาม
เพราะว่า
ตามฟอร์ม
จริงๆ ถ้าไล่สกอร์ดูพี่รุธในวันที่เจอโปแลนด์เนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าเราสู้ได้นะ เพราะสกอร์เราถึง ยี่สิบ กว่าตลอด
ไม่ห่าง ไม่ห่างไม่ห่าง
อืม
วันนั้นน่ะ
ครับ
คือสกอร์ดี ดีเลยแหละ
ครับ
อืม แต่สุดท้ายก็ตอนท้าย ๆ เซต ปลาย ๆ เซตก็กลายเป็นเขาที่อาศัยลูกแน่นอน ลูกหนักหน่วง ความสูง
ครับ
นั่นแหละ ก็เลย เจอ เสร็จ เสร็จเขาไป
ครับ